สวีดัสสวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง เจ๊แววมาอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มานำเสนอเมนูแซ่บๆ นัวๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่า เอาอาหารการกินทางบ้านเปิงบ้านมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้พี่น้องค่ะ มากินข้าวต้มโค่น ข้าวต้มหัวหงอกนำกันค่ะพี่น้องค่ะ อยากกินข้าวต้มกล้วย ก็เลยลองเฮ็ดข้าวต้มหัวหงอกเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมัก ผู้ใดชอบ ผู้ใดอยากกิน บ่ได้กินโดน มากินนำกันกับเจ๊แววเด้อ มื้อนี้เฮ็ดกินอยู่ท่งอยู่ท่าค่ะพี่น้อง เฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้องค่ะ ก็ห่อปกติล่ะพี่น้อง งามแน่บ่งามแน่ ห่อบ่เป็นปานใดค่ะพี่น้องค่ะ ตัดใบตองมาเอาไปนึ่ง เพราะว่าบ่ค่อยมีแดดเนาะ หน้านี้มันก็สิหนาวจักหน่อย อีสานบ้านเฮามันหนาวโดนเด้ค่ะพี่น้อง ปีนี้มันบ่คือจั่งปีที่แล้วเนาะ ปีนี้หนาวโดนโดน บ่มีฮอดแดดตากตองพี่น้องจ๋า ผู้เฒ่าผู้โถอยู่นำบ้านนำไฮ่นำสวนนำซองก็ได้ เฝ้าบ้านเฝ้าเฮือนก็ดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆ เด้อ ห่อปกติล่ะพี่น้อง งามแน่บ่งามแน่ เอาที่เจ้าของถนัดนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ใส่กล้วย กล้วยสุกลงไป แล้วก็ข้าวสารจักหน่อย ห่อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มัดใส่กันค่ะ แล้วก็เอาไปต้มค่ะ ฝาปิดหม้อไว้ เอาใบตองฮองจักหน่อยค่ะ ต้มจนว่ามันหอม ต้ม 30 นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งพุ้นเด้ค่ะพี่น้อง ก่อนสิเอาข้าวสารมาห่อ เจ๊แววก็เอาไปแช่น้ำ 30 นาทีก่อน แช่น้ำเรียบร้อยแล้ว ก็เอามาผสมน้ำตาล บางบ้านบางพื้นที่เพิ่นก็บ่เฮ็ดแบบนี้ดอกค่ะ มันก็แล้วแต่วัฒนธรรมอาหารการกินของเปิงบ้านไผเปิงบ้านมันเนาะ พอข้าวต้มสุกแล้วก็มาแกะแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ แบบนี้แหละค่ะ พอดีคำ คันผู้ใดบ่มักกินข้าวต้มหัวหงอก ก็กินแบบสดๆ เพียวๆ แบบนี้ก็แซ่บคือกันเด้อค่ะ มันสิออกส้มๆ หวานๆ ค่ะพี่น้องค่ะ กล้วยธรรมชาติ กล้วยสุกธรรมชาติ แซ่บแน่นอนค่ะ แต่คันผู้ใดอยากลองเฮ็ดข้าวต้มหัวหงอก ก็เฮ็ดแบบนี้เลยเด้อ หั่นเรียบร้อย บีเป็นชิ้นเรียบร้อยพอดีคำแล้ว เจ๊แววก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามใจชอบ มักหวานใส่หวาน บ่มักหวานก็อย่าใส่หลายพี่น้องค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ซิมเบิ่งเรียบร้อยแล้ว แซ่บแล้ว เลิศสะแหมนแตนแล้ว ค่อยใส่บักพร้าวอ่อนค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากใส่บักพร้าวแก่ก็ใส่ได้ แซ่บคือกันค่ะ หลากหลายความอร็ดอร่อย ทางบ้านพี่น้องมีแนวกินแลง มีแนวกินเช้า มีแนวกินสวยไปเนาะ มาเอาข้าวต้มหัวหงอกไปกินแทนของหวานเด้อ กินข้าวเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมีของหวานตบท้ายค่ะพี่น้องคะ มาค่ะ มากินมาซิมมาแซ่บกับเจ๊แววเด้อพี่น้องจ๋า มาจ้า
บ่หวานดอก แซ่บอยู่ดอก เนี่ยมันหวานโพด